ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่าเรามาหาเงินเข้ากับบัญชีธนาคารกันบ้างนะคนอ่าแอปนี้ก็ สายฟรีเล่นได้นะคนอ่าถ้าใครสนใจนะคนอ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะคนอ่ากับช่องเขาอธิบายเนาะอ่ะประมาณนี้เลยนะคนเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนแล้วกันนะคนอ่า ถ้าใครนะคนที่ดาวน์โหลดใหม่นะคนจะสามารถล็อกอินรับชิปฟรีได้ประมาณห้าวันอ่ะประมาณนี้นะคนอ่ะสายฟรีเล่นได้นะคนแต่ว่า มันจะมีการเติมนะคนอ่ะมันจะมีการเติมอยู่นะคนห้าบาทสิบบาทเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะเพื่อปลดล็อกการถอนเงินนั่นเองนะคนอ่ะมันจะสามารถถอนเงินได้ก็คือหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะคนแอปนี้สามารถถอนเงินไม่จำกัดเลยนะคนอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นบัญชีธนาคารนั่นเองนะคนอ่ะนี่เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะคนตรงนี้ มาที่ถอนก่อนนะทุกคนอ่ากดเข้าไปหนึ่งทีเนาะอ่าของผมมันเป็น วี ไอ พี สี่นะทุกคนมันก็เลยอ่าขึ้นมาให้ถอนสองร้อยนะคนนี่เลยผมถอนไปสองร้อย สองร้อย สองร้อยตลอดเนาะอ่ะประวัติมันหายไปนะคนมันน่าจะรีเซ็ตนะคนมันก็เลยเหลือแค่นี้เนาะอ่ะโอเคนะคน ตรงนี้นะคน ใครที่สมัครมาใหม่นะคนมันจะให้ถอนหนึ่งร้อยบาทอยู่นะคนถ้าใครยังไม่ขึ้น วี ไอ พี สามก็ มันจะให้ถอนหนึ่งร้อยแต่ว่าถ้าใครเกิน วี ไอ พี สามขึ้นไปนะคนมันจะให้ถอนสองร้อยนั่นเองนะคนแต่ว่าการถอนของเขานะคนหนึ่งร้อยบาทก็คือ หนึ่งหมื่น ชิปต่อหนึ่งร้อยบาทนะคน หนึ่งพัน ชิปต่อหนึ่งบาทนั่นเองนะคนอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นะคน อ่า หนึ่งพัน ชิปต่อสิบบาทนะคนหนึ่งบาทต่อหนึ่งร้อยชิปนะคนอ่ะประมาณนี้เลยเนี่ยที่ผมมี สองพันห้าร้อย นะคนก็คือยี่สิบห้าบาทนั่นเองนะคนแต่ว่าผมถอนไม่ได้นะคนมันต้องมี อ่าถ้าใครจะถอนหนึ่งร้อยบาทก็คือต้องมีหนึ่งหมื่น อ่า ห้าพัน ชิปนะคนถอนหนึ่งร้อยบาทนะคนมันจะเหลือชิปไว้ให้เราประมาณ ห้าพัน อ่ะประมาณนี้ให้เราเอาไปเล่นต่อนั่นเองนะคนสายฟรีเล่นได้นะคนแต่ว่า เล่นไปประมาณ อ่าตรงนี้นะคนชิปเรามันขึ้นขึ้นประมาณ หนึ่งพัน นะคนอ่ะขึ้นประมาณ หนึ่งพัน มันจะล็อกอยู่นะคนอ่ะให้เราเติมเข้าไปก็ได้นะคนอ่ะมาร้านค้าตรงนี้นี่นี่ มาที่ร้านค้าตรงนี้ได้เลยนะคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่านี่ทุกคนถ้าใครนะคนสะสะดวกนะคนอ่าเติมทางไหนก็ได้นะคนแต่ว่าผมเป็นธนาคารเนาะจะมีธนาคารนะคนแล้วก็พวกเบอร์มือถือนะคนแล้วก็ wallet นะคนแต่ว่าธนาคารจะเติมได้ก็คือหนึ่งบาทก็เติมได้นะคนอ่ะประมาณนี้เนาะห้าบาทสิบบาทนะคนผมเติมประมาณนี้นะคนนะถ้าใครอยากจะเติมธนาคารนะคนแต่ว่า อ่าถ้าใครสะดวกทางไหนก็เติมทางนั้นได้เลยนะคนอ่าเติมทางไหนก็ได้นะคนถ้าใครสะดวกเนาะอ่าประมาณนี้เลยก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะคน อ่า วี ไอ พี นะคนอ่าส่วนเรื่อง วี ไอ พี นะคนมีคนถามมามากเลย วี ไอ พี ในเกมนี้ไม่เกี่ยวนะคนอ่าประมาณนี้ผมต้องบอกเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคน วี ไอ พี เนาะแค่เราปลดล็อกเฉยๆนะคนอ่าเติมเข้าไปห้าบาทอย่างนี้เนาะปลดล็อกให้มันเดินต่อนะคนประมาณนี้เพื่อไว้ถอนเงินแค่นั้นเองนะคนอ่ะถ้าใครสะดวกก็เติมแค่ห้าบาทก็พอนะคนถ้าใครมีธนาคารเนาะอ่ะโอเคนะคนเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นละกันนะคนว่า เกมนี้มันเล่นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเล่นสล็อตละกัน อ่าสล็อตไอ้หน้าแรกนะทุกคน มันเล่นตั้งแต่ยี่สิบเหรียญขึ้นไปนะคนสี่สิบเนาะหกสิบผมเข้าห้องแรกนะทุกคนอ่านี่เลยเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไปที่ยี่สิบก่อนเนาะว่ามันจะเข้าหรือเปล่าทุกคน อ่าโอเคได้อยู่สี่เหรียญนะคนขาดทุนขาดทุน <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคนแต่ว่าของผมเป็นสายยิงปลานะคนอ่ะไปที่สามสิบเลยแล้วกันเนาะ โอเคชี้หมดไม่เป็นไรนะคนขอบินเดียวพอเนาะหมดไม่เป็นไรนะคนยี่สิบห้าบาทนะคนมีการเชิญเพื่อนด้วยนะคนถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนนะคนอ่าสามารถเอาแอปนี้ไปเชิญเพื่อนได้นั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมปั่นก่อนสามสิบรอบนะคนว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ มาหน่อยมา ขอรอบเดียวนะคนรอบยี่สิบเองนะคน อ่ะเหลือยี่สิบสี่บาทแล้วนะคนเข้าหน่อยเข้านะคน อ่ะแต่ก็ได้มาอยู่ที่แปดเหรียญเนาะ ไปต่อ ผมว่ายิงปลามันจะมีเปอร์เซ็นต์การถอนเงินได้เยอะกว่านะคนอ่ะเข้าอะไรอ่ะ อ่ะไป สี่สิบแล้วทุกคน หกสิบบาทนะคนไม่ใช่หกสิบนะคนหกสิบเหรียญเนาะ แจ็คพอตหน่อยอ่ะสวยมาอีกตัว เพิ่มโอ้โหไม่เข้าทุกคน เล่นดอกยี่สิบมาเล่นน้อยนะคนผมไม่ใช่สายเติมนะคนอ่ะผมก็สายเชิญเพื่อนก็ไม่ใช่นะคนเล่นเอาสดๆเลยนะคน แต่ <laughs> ก็ได้ถอนอยู่นะทุกคนอ่ะพอเอาไปแก้เซ็งนะคนหรือจะเซ็งกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่ทราบนะคน <laughs> ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะคนอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เล่นเนาะ โอเค สิบเจ็ดรอบพออีกสิบเจ็ดรอบ เรามีอยู่ที่สองพันห้าเนาะขาดทุนหรือเปล่านะคนก็มันไม่ได้กินชิปอะไรเยอะนะคนแต่ว่ายิงปลาค่อนข้างกินชิปเนาะแต่ว่ามันก็ได้ถอนเงินเร็วนั่นเองนะคนอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยว ให้มันเข้าก่อนนะคนอ่ะได้เพชรมาทุกคน อ่ามาอีกแล้วนะคนทุนเราอ่ะสองพันห้าเนาะอ่ะประมาณนี้ ก็ประมาณยี่สิบห้าบาทนะคนได้สี่สิบเหรียญไม่เป็นไร แจ็คพอตหน่อยสวยเขาอีกตัว ไม่เข้าทุกคน ไม่เข้าก็ได้อยู่ ได้ยี่สิบแปดทุกคนได้แปดเหรียญ <laughs> ได้น้อยเนาะ เล่นดอกน้อยอ่ะทุกคน ถ้าใครมีทุนเนาะคนเติมใส่สักหนึ่งร้อยบาทนะคนแล้วก็ไปเล่นอีกห้าพันนะคนไปยิงปลาดีกว่าผมว่า ยิงปลามันจะมีเปอร์เซ็นต์การถอนเงินเยอะนะคนผมคิดว่าเนาะ ไป มาหน่อยไม่มาปะ เหลืออีกสิบรอบทุกคน มาหน่อย ไม่มาทุกคนเหลือสองวันสี่อ่ะไม่ได้ขาดทุนเยอะนะคนขาดไปหกสิบกว่าเนาะ ส้มมาได้หกเหรียญนะ ได้น้อยก็เอา เดี๋ยวค่ำๆจะไปยิงปลาอยู่เอาสักสองร้อยบาทวันนี้ก็พอแล้วนะคนสองพันเนี่ย มาหน่อยไหม มาหรือเปล่ามาหน่อย ดอกยี่สิบยังไม่มาเข้าเข้าวินนะ <laughs> เข้าวินอะไรกางเกงในเหรอ <laughs> ว่าไปนะคน <laughs> อีกห้ารอบมา นั่นเข้าอะไรวะ อะไรเนี่ยทุกคน เอาไปหน่อยวะเอาเอากับมันหน่อยทุกคนเอาคูณสิบเอา <laughs> คูณน้อยคูณน้อยคูณสิบมา คืออะไร เอาไหมคืออะไรทุกคนอ่าเอามา มาอีกหน่อยเออสวยนั่นแหละ อ๋อมันน่าจะเหมือนพวกอ่า free spin นะทุกคน free spin สิบรอบเนาะอ่าเท่าที่ผมเข้าใจเนาะ นี่ไง อ่าได้มาอีกหนึ่งร้อยคนไปขาดทุนทุกคนผมมีสองพันห้าเนาะประมาณนี้เนาะไม่ขาดทุนทุกคนเข้าหน่อยแล้ว ไม่เข้าอ่ะ อ่าคืนมาอีกสองประมาณสองร้อยมั้งเนี่ยคิดว่า หนึ่งอ่ะสอง สามมา ไม่ต่ออ่ะ ได้กำไรอยู่ ไป ห้ารอบ อ่าสามร้อยกว่าไหม ประมาณสามร้อยกว่าๆคิดว่าเนาะถ้าเล่นเยอะนะคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นเยอะอยู่ เดี๋ยวทำคลิปก่อนนะทุกคนประมาณอ๋อได้สี่ร้อยห้าสิบทุกคนน่าจะได้กำไรอยู่มั้ง เล่นเล่นดอกหนักๆหน่อยนะทุกคนผมคิดว่า ลองปั่นดูนะทุกคนผมต้องหาประมาณสองหมื่นห้าทุกคนถอนเงินได้นะเพราะว่าผมเป็น วี ไอ พี สี่ไงถ้าเป็น วี ไอ พี สามนะคนมันจะให้ถอนหนึ่งร้อยบาทนะคน ประมาณนี้ วี ไอ พี นะคนก็ไม่เกี่ยวนะคนเพราะว่าถ้าใครสมัครมาใหม่นะคนมันจะมีการรับชิปฟรีนะคนหรอหาได้ห้าร้อยแปดสิบแปดนะคนอ่ะโอเคหาได้กำไรนะคนผมได้กำไรอยู่เนาะเอาเข้า free spin อีกหรือเปล่าไม่เข้าทุกคน <laughs> อ่าแค่นี้ก็เอา ไปข้ามได้อีกห้าสิบทุกคนอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพาไปรีวิวก่อนนะทุกคนอ่ะคร่าวๆเนาะกดกลับไปก่อนเนาะทุกคน อ่านี่ถ้าใครทุกคนอยากจะเอาแอปนี้ไปเชิญเพื่อนนะคนก็ให้มาตรงนี้เนาะตัวแทนนะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งที่อ่า นี่ทุกคน แล้วมันจะมีลิงก์นะทุกคนตรงนี้ ลิงก์การคัดลอกตรงนี้แชร์ไปไลน์ไปเฟซก็ได้นะคนถ้าใครอาจจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคนใครที่มีช่องทางการเชิญเพื่อนเยอะนะคนก็สามารถก๊อปลิงก์เราไปวางไว้นั่นเองนะคนอ่ะประมาณนี้มันจะเป็นเงินค่าหัวทุกคนนี่พกเงินคืนเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับสิบหกเนาะ ก็ดูชื่อได้นะคนมันชื่อว่าฝนภูไทยนะคนอ่าตอนนี้เป็นฝนภูไทยนะคนอ่าอยู่ที่อ่าอันดับสิบหกเนาะตอนนี้ได้สองพันเนาะก็ไม่เยอะนะคนแล้วก็รายได้ทีมก็ตรงนี้เนาะถ้าใครที่อ่า ใส่ลิงก์ผมเนาะคนอ่ะประมาณนี้เนาะมันจะมีรายได้ทีมอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะคนอ่า ประมาณนี้นะคนนี่ก็อัตรานะคนไม่เป็นไรอ่ะโอเคนะคนถ้าใครนะคนสนใจเกมนี้นะคนอ่าหรืออยากหาเงินเข้าธนาคารฟรีนะคนอ่ะก็แนะนำไปยิงปลาดีกว่านะคนมันจะได้เงินเร็วกว่าเนาะคิดว่าเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.